ครับ
สวัสดีครับ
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 วันนี้มีงานอะไรครับ
วันนี้เป็นโครงการ 4 วัด 1 วังเมื่อครั้งต้นกรุงนะครับ
หนึ่งวัง
ครับ
ครับ
โดยสำนักศิลปากรที่ 3 พระนครศรีอยุธยากรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม
วัดสี่วัดก็คือวัดชัยวัฒนาราม
วัดชัยวัฒนารามวัดราชบูรณะ
นะฮะ วัด
มหาธาตุ
มหาธาตุราชบูรณะ
ครับผม แล้วก็วัดพระราม
วัง วัดพระราม
วัดพระราม
แล้วก็ที่นี่ที่เรากำลังอยู่กันก็คือพระราชวังจันทรเกษมครับ
ก็อยู่ในเขตพระนครศรีอยุธยาทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
ครับซึ่งปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ
ครับ ครับผม
อ๋อครับ
จันทร์เกษม
ครับ
หรือวังหน้า
ตัวงานเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่อยู่ในเกาะเมืองก็คือวังจันทร์ที่เราอยู่นี่
วังจันทร์
แล้วก็วัดมหาธาตุวัดพระราม วัดราชบูรณะนะครับ
ส่วนนอกเกาะ
ก็คือ
วัดชัยวัฒนาราม
วัดชัยวัฒนารามก็จะมีมหรสพหมุนเวียนกันนะครับ
อ๋อ
ในทั้งหมด 4 วัดกับ 1 วัง
ครับ
นะครับ
ตั้งแต่วันที่เท่าไรครับ
ตั้งแต่วันที่ 9 นะครับ จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกา 2567
อ๋อ
หลังลอยกระทงหนึ่งวัน
หลังลอยกระทง1วันนะครับ
ยันเลยครับ
ครับผม การแสดงเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ
ครับ
วันนี้มีการแสดงบรรเลงปี่พาทย์เสภาก็20
ครับครับ
บาทเฉพาะวังจันทร์นะฮะ
อ๋อ
อ๋อเฉพาะวังจันทร์20บาท
ส่วนวัดชัยวัฒนาราม30 บาท
อ๋อ
วันนี้วัดชัยมีปี่พาทย์มอญนะ
อ๋อ
วันนี้มีปี่พาทย์มอญ
อ๋อ
เมื่อวานมี
ครับผม
ปี่พาทย์พิธีกรรม
ของใครครับที่วัดชัย
ของ ใครเอ่ย
ก็ของทีมงานพวกเราเนี่ยแหละครับผม
ทีมงาน พวกเรานี่แหละ
<laughs> ตอน
4 วัด 1 วังเนี่ยดนตรีของเราเนี่ยรับใช้ในงานนี้นะครับ แล้วก็บริการสังคมในกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ที่เป็นที่ประจักษ์ประจำเลย 9 วัน 9 คืนเนี่ยก็จะที่วัดชัยวัฒนาราม จะมีวงที่เราสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอย่างเมื่อวานนี้นะครับ ก็เรารับผิดชอบในภาคส่วนของวงปี่พาทย์เครื่องคู่ วันนี้เป็นเครื่องมอญแล้วก็
อ๋อ
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นของ วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์ของ
ของอาจารย์อุเทนเปียหลอนะครับ
จาก
อ๋อ
สิงห์บุรี
เป็นลูกศิษย์ของ
สิงห์บุรี
ครับ
อาจารย์ศิวสิทธิ์นะครับ
ครับ
ครับนอกจากดน
การแสดงเนี่ยก็จะมีเช่นมีโขนนะครับ มีมหรสพต่างๆ มีหุ่นกระบอกนะครับ มีหนังใหญ่จาก วัดขนอน มีหนังใหญ่จากโรงเรียนสิงห์บุรี
สิงห์บุรี
นะครับศิษย์
ครับ
วัดสว่างอารมณ์
วัดสว่างนะครับผม
อ๋อครับ
วันนี้มีโขนที่สำนักการสังคีตวัดพระราม
วันนี้พิธีเปิดนะครับพิธี
คืนนี้ ที่เปิด
อ๋อ
เปิด
ยิ่งใหญ่หน่อย
ครับ
นะครับ
ครับคน่
ส วนวันนี้
วันนี้มีอะไรครับ
ปีพาทย์เสภา
อา
วันนี้มีการประชัน
ประชัน เลย
วงปี่พาทย์นะครับผม
ระหว่างใครบ้างครับวงไหน
ระหว่างใครครับอาจารย์เอ
วง ดุริยะกุญชร
อ๋อครับ
หลวงวงกุญชรดุริยะ
กุญชรดุริยะพูดผิดไม่ได้
<laughs>
ระนาดเมืองมอญ
เมืองมอญ
อา
กุญชรดุริยะ
มัน
แล้วก็
ระนาดเมืองเหนือ
ประชันกับระนาดเมืองเหนือนะครับ
สุพรรณบุรีครูไก่สิทธิพรลำดวน
ครับผม
อ๋อแต่เป็นเครื่องไทยด้วยกันทั้งคู่ใช่
นี่ครับ เครื่องไทยฮะ
เครื่องไทยด้วยกันทั้ง
ไหมครับ
ครับ
คู่ครับผม
อ่าทำไมถึงจับคู่นี้มาเจอกันครับ
ผมว่า ในยุคนี้นะครับแล้วก็ในสังคมดนตรีไทยในยุคปัจจุบันเนี่ย ผมว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่าติดตามแล้วก็เราเจอกันหลายเวทีเราอาจจะเห็นกันหลายๆเวทีที่
อา อา
เขาล่าสุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นประชันวงปี่พาทย์มอญที่วัดอะไรนะ
ที่วัดจำปา
อา
วัดจำปา
บางกรวยนนทบุรี
โหครั้งนั้นเป็นประวัติการน่าจะเป็นหน้าหนึ่งของสังคมดนตรีนะ
ครับๆ
ไม่ค่อยมีนะฮะ
ครับในยุคของเรา
ปี่พาทย์มอญประชัน
อืมครับ
ครับผม
สองวงเลยฮะประชัน
ครับๆอ๋อครับ
ตั้งแต่หัวค่ำยันสว่าง นะครับมา
แล้ววันนี้มีกติกาอะไรบ้างครับเพลง
ก็ กติกาวันนี้เนี่ยก็จะเอาตามหลักการประชันหลักสากลนะครับ
ใช่เลย
ก็จะมีว่าด้วยเรื่องของเพลงปบไก่นะครับแล้วก็เพลง
สองไม้หรือสองไม้และก็เดียว
ทยอยหรือสองไม้นะครับแล้วก็ไปจบกันที่เดียว
มีวงตั้งมีวงประชัน
อ๋อ
ใครเริ่มก่อนใครตาม
ตามหลัก
อา
เดี๋ยวต้องไปติดตามว่าจะเป็นยังไง
แล้วเราจะเลิกกันกี่โมงกี่ยามครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็น่าจะกำลังจะ sound check อยู่นะครับแดดร่ม
ครูแม็กมาแล้ว
ครับ
ลมตกนะครับผม
ครับ ครับแล้วทีมลพบุรีมาเป็นผู้ดำเนินรายการเหรอครับเนี่ย
ก็ผมได้รับการติดต่อจากสำนักศิลปากรที่3นะครับ
อา
ก็ให้มาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
พิธีกร
พิธีกรคู่วันนี้นะครับ
ครับ พิธีกรคู่ในวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยวังจันทร์เกษมของเราเนี่ยก็มี
อาครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับวงปี่พาทย์ประจำวังเนี่ยแล้วก็ มีหลักฐานปรากฏมีครูดนตรีไทยมีชื่อหลายท่านอาทิเช่นคุณครูเพชรจันนาถนะครับท่านได้
ครับ
รับบัญชาจากทูลกระหม่อมวังบุรพาให้มาเป็นครูสอนปี่พาทย์ที่วังจันทร์นะครับเมื่อประมาณสัก100
อืม
ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงกันระหว่าง
ครับ
นักดนตรีหลายๆท่านเช่นตระกูลอะไรบ้างครับ
ตระกูลอรรถกิจ
ตระกูลอรรถกิจ
ครับ
ตระกูลเกิดผล
ตระกูลเกิดผล
ตระกูลจันนาถ
ตระกูลจันนาถ
ตระกูลนักดนตรี
อา
ตระกูลนักดนตรี
แล้วมันก็มีปัญหามีการเชื่อมโยงจนกระทั่ง มีการฝังรากฝังรอยหมายความว่าครูพวกนี้ก็มาอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
อ่า อ่า
แปล
ปักหลักตั้งวงอยู่
แปลว่าครูบางท่านมีพื้นเพอยู่ที่อื่นมาก่อน
ที่อื่นมาก่อน อย่างเมื่อก่อนเนี่ยอย่างครูเพชรเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
ชื่อเดิมคือนุชเป็นรุ่นพี่คุณครูหลวงประดิษฐ์
ใช่
4 ปี
ครับ
3 ปีสุดท้ายมาอยู่นี่ครูหลวงประดิษฐ์ก็ตามมาไหว้ครูมาอ่านองค์การให้
ต้องบอกว่ามาอยู่นี่เพราะอะไร
ครับ
อยู่นี่ก็มีเรื่องราวอยู่นี่เพราะว่า
ครูเพชรเขายังไงเขามาเป็นครูสอนที่วังจันทร์
วังจันทร์แล้วก็มาได้คู่รัก
อ๋อครับ
เขามาพบรักกับคุณแม่ปริก
จนกระทั่งอยู่ที่นี่
นะครับ
และปัจจุบันคณะดนตรีจันนาฏก็สืบเชื้อสายมาจากตรงนี้ลูกหลานก็มาเติบโตที่นี่สร้างวงที่นี่นี่แหละ
ครับ ก็ยังอยู่ที่อยุธยาเนี่ย
ใช่
ทราบว่าคุณครูเพชรเนี่ยได้รับพระราชทานที่ดินจากในหลวงรัชกาลที่5นะครับอยู่ที่แถวแถวพุทธลาววัดสามวิหาร
ใช่ ตำบลพุทธเรา
นะครับแถวนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือบ้านเดิมก็ยังอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
อยู่ตรงนั้นแล้วก็ปัจจุบันอยู่ตรงวัดจอมเกต
จอมเกตแถวแถววัดจอมเกต
อา
แถวสายเอเชีย
ครับครับ
นะครับก็ริมอยู่ริมแม่น้ำลพบุรี
อ๋อก็มี4ตระกูลละเท่าที่เราเห็น
ตระกูลอรรถกิจก็คือตระกูลที่พ่อของครูสุวัฒน์ของครูดิเลกพวกนี้ก็ไปอยู่ที่รังสิต
ครูทวิน
ปทุมใช่ครับ
ตระกูลเกิดผลก็แน่นอนอยู่แล้ว
สุพรรณ
ครับ
บ้านใหม่หางกระเบน
ครับผม
ครับ
นะครับก็เป็นพี่น้องกันหมดเป็นเครือ
อยุธยา
ครับ
ญาติเป็นอะไรกัน
ครับเห็นมีคนพูดถึงรูปวงปี่พาทย์เก่า
ครับ
ครับผม
ที่วังจันทรเกษม
ใช่
เห็นว่ายังไงบ้างครับ
รูปวงปี่พาทย์เก่าเนี่ยปรากฏเป็นรูปของ นายทรัพย์รักดนตรี
รัก ดนตรี
ซึ่งเป็นวงปี่พาทย์ประจำวังจันทร์ในยุคนั้นนะครับจากคำบอกเล่าของ
ครับ
คุณครูทวินนะครับซึ่งรูปภาพปัจจุบันเนี้ยอยู่ที่บ้านท่าน
อ๋อครับ
นะครับผมแล้วก็มีการเชื่อมโยงกันระหว่าง นักดนตรีหลายๆท่านผมได้รับ ข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งมีนักดนตรีท่านหนึ่งชื่อ คุณครูเกิดแก้วจีนนะครับซึ่งเป็นคนปี่อยู่ที่วังจันทร์นี่แหละพอ แยกย้ายกันออกไปก็กลับไปที่ อำเภอบ้านแพรก
บ้านแพรกพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งติดกับลพบุรี
ใช่แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่
อืม
วงปี่พาทย์ ในกลุ่มโซนของลุ่มแม่น้ำลพบุรี
ลพบุรี
อืม
ตำบลโก่งธนูท่าเรือเนี่ย
ท่าเรือ
อืมครับครับ
ครับ
ก็เลยไปอยู่พระพุทธบาทกันบ้างอยู่ลพบุรีบ้างเพราะว่าบางทีมันเป็นพื้นที่ติดกันอำเภอบ้านแพรกอำเภอมหาราช
อ๋อ ครับ อ๋อ
พอเสร็จก็โก่งธนูลพบุรีแล้วออกพระบาทได้บ้านหมอหนองโดอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อาครับ
ใช่
อ๋อครับ
มันก็เลยเป็นกลุ่มปี่พาทย์ที่เป็นพี่เป็นน้องแล้วก็รู้จักกันเชื่อมความสัมพันธ์กัน
ซึ่ง เข้มแข็งมาก
ใช่ฮะในกลุ่มจังหวัดภาคกลาง
ในโซนนี้
ถือว่าวันนี้เนี่ยเราปลุกชีวิตปลุกวิญญาณปี่พาทย์ในวังจันทรเกษม
ใช่
นะครับคือย้อนรอยว่าครั้งหนึ่งในพระราชวังแห่งนี้เคยมีวงปี่พาทย์ประจำวังวงปี่พาทย์ประจำวังของวังจันทรเกษมเนี่ยก็คือของคุณครูทรัพย์รัก
อา
รัก
นักดนตรีอ๋อครับ
ดนตรี นะครับแล้วก็บุตรสาวของครูทรัพย์เนี่ยคือคุณแม่ปริกเนี่ยได้ พบรักกันแล้วก็เป็น คุณครูเพชรเนี่ยก็แต่งงานนะครับแล้วก็มี
ครูเพชร
อ๋อ
การเชื่อมโยงกันระหว่างวงปี่พาทย์วังจันทร์กับบ้านจันนาถบ้านอรรถกิจแล้วก็บ้านเกิดผล
เกิดผล
นะครับผม
ครับครับครับ
วังจันทร์เนี่ยจริงๆเนี่ย วังจันทร์เนี่ยพระองค์แรกใครครับ
พระองค์แรกก็คือสมเด็จพระนเรศวร
สมเด็จพระนเรศวร
ซึ่งสมเด็จพระมหาธรรมราชาเนี่ยได้ครองเมืองได้ครองแผ่นดินพระนครศรีอยุธยาแล้วโปรดให้สมเด็จพระนเรศวรย้ายจากพิษณุโลก มาอยู่ที่นี่
อา
ก็เลยนำชื่อวังจันทร์ของวังจันทร์พิษณุโลกมาเป็นชื่อที่นี่
อ๋อครับ
วังหน้าแทนนะครับแล้วก็อยู่ต่อมาจนกระทั่งมีพระมหาอุปราชหรือตำแหน่งพระบวร
อา
เป็นอุปราชอยู่มาต่อมาจากสมเด็จพระนเรศวรอีกหลายพระองค์จนกระทั่งกรุงแตก
อา อา
แล้วก็ย้ายไปอยู่กรุงรัตนโกสินทร์นี่แหละและมีวังหน้าที่เรารู้ว่าอยู่คือวังหน้าของวัดพระแก้ววังหน้าในบริเวณของวิทยานาฏศิลป์
อา ครับมา
สำนักการสังคีตมัน
นี่ก่อน
ถ้าเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างวังนารายณ์เนี่ยกับวังจันทร์เนี่ยที่นี่
ที่นี่มาก่อน
จะเป็นพระราชฐานแรกก่อนนะครับแต่จริงๆมีข้อมูลเชื่อมโยงกันระหว่างในหลวงรัชกาลที่4เนี่ยคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยปรุงวังไว้2วังก็คือที่เราอยู่กันเนี่ยก็คือวังจันทร์เกษมท่านมาปรุงไว้เช่น จตุรมุขพิมานรัตยานะครับผมแล้วก็ท่านไป
อา
ปรุงวังใหม่ที่ลพบุรีเรียกว่านารายณ์ราชนิเวศที่ตรงนั้นมีพระที่นั่งที่ชื่อคล้องจองกันคือว่าพิมานมงกุฎ
นารายณ์ มงกุฎ
อ๋อ
คู่กับพิมานรัตยา
พิมานรัตยา
มีหลักฐานดนตรีปี่พาทย์ที่วังนารายณ์ไหมครับ
หลักฐานดนตรีปี่พาทย์ที่วังนารายณ์เนี่ยไม่เด่นชัดเท่าไหร่นะครับแต่ในพระที่นั่งจันทรพิสารเนี่ย
ไม่เด่นชัด
มีการเอาสำเนาโน้ตของมองซิเอลาลูแบร์เนี่ยนะครับเรื่องเพลงสายสมร
สายสมรก็เพลงสุดใจ
มีหลักฐานอยู่มีโน้ตที่มองซิลาลูแบร์เนี่ยท่านเขียนไว้
เขียนไว้ แต่ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเพลงร้องที่ชาวบ้านหรือประชาชนร้องประมาณเหมือนกับคล้ายๆว่าสมัยนี้ก็คือข้าวกินกล้วยประมาณนี้แต่ว่ามันมีเนื้อร้อง
นะครับ
ติดหูง่ายๆ
ติดหูและเป็นเพลงเร็วซึ่งโน้ตที่เราลูแบร์เขียนมันเป็นจังทำนอง 4-4 ปรากฏว่าก็ดนตรีเล่นไม่ได้มันเป็นเพลงร้องที่เร็วบ้างช้าบ้างเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ถ้าจะพูดถึงหลักฐานเรื่องดนตรีในยุคของสมเด็จพระนารายณ์นะครับมีหลักฐานปรากฏว่า ในหลวงพระนารายณ์เนี่ยเสด็จขึ้นพระบาทเดือน35วัน
สระบุรี
เดือน4 7วันนะครับโดยขบวนพระยตาเพชรพวง
เพชรพวงทางบกนะครับ
นะครับก็คือทางบกนะครับอันนี้มีเขียนจารึกไว้เลยปรากฏไว้เลยและมีหอประโคมปี่พาทย์ นะครับประโคมกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปเดือน35วันเดือน4 7วันปัจจุบันยังมี ร่องรอยยังมีหลักฐานความเป็นดนตรีเนี่ยเชื่อมโยงอยู่ในงานเดือน3กับงานเดือน
เดือนสามงานพระบาท
4 นะครับผม
เป็นวงดนตรีประเภทอะไรครับ
เป็นวงปี่พาทย์ครับเป็นวง
ปีพาด
ปี่พาทย์
ปี่พาทย์เป็นวงเครื่องสายสลับสับเปลี่ยนกันไป
เป็น หมายถึงว่าลักษณะการผสมวงเป็นเครื่องอะไรเอ่ย
น่าจะเป็นวงปี่พาทย์เครื่องห้า
นั่นวงปีพาดเครื่องห้า
เครื่องห้า
หรือผมว่ารุ่นนั้นเครื่องห้าแน่นอนเพราะเครื่องคู่ลงมาลักษณะ
มีระนาดหรือยัง
ไม่ผมว่าน่าจะมี ต้องมี
แต่เ
<laughs>
สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเดา
คยคุยกับท่านอาจารย์ภูธรภูมิทนนะครับท่านอาจารย์ภูธรท่านเนี่ยเป็น
ครับครับ
นักปราชญ์แล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อาๆ
ท่านบอกว่า ในพิพิธภัณฑ์ของวัดพระพุทธบาทเนี่ยปรากฏโทนที่งดงามที่สุดแล้วก็สันนิษฐานว่า เป็นโทนของในหลวงรัชกาลที่2ที่ถวายเป็นพุทธบูชา ปัจจุบันโทนใบนี้ก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วัดพระพุทธบาทนะครับแล้วก็มีเครื่องดนตรีที่ปรากฏอยู่ที่วัดพระพุทธบาทเนี่ยเป็นที่หลักฐานเชื่อมโยงได้นะครับเคยมีเรื่องเล่าครูปี๊บท่านเล่าให้ฟังว่า
อ๋อ
ครับ
น้องของเจ้าคุณพญา
ครูชื่นสุนทรวาทิน
มาทำอะไร
มาเป่าปี่ฮะ
มาเป่าปี
แต่ไม่ได้เป่าปี่ธรรมดาคือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตีเป็นถวายดนตรีเป็นพุทธบูชาแต่พุทธบาท
ทำไง เขาเรียกว่าวันนี้พกนะ
วันนี้พกแต่แก้เป็นขอทานเป่าปี่คนก็สงสัยอีตานี่
อ๋อ ทำไม
เอา
มายังไง
ต้องเป่า
หมวกใส่ไว้
ใส่เหมือนขอทานมาเป่าปี่สุดท้ายคนมาเจอรู้จักเอ้าตายแต่ชื่นมาจากไหนเนี่ยมาเป่าปี่ทำไม
บอกเสียงปี่คุณ
คุณ
เงยหมวกขึ้นมาพังงา
อ๋อ
ครูชื่นฮะอย่างที่เราเจอแผ่นเสียงอะไรก็ดีที่เป็นกระบอกเสียงเอดิสันรุ่นก่อนครูชื่นก็เป่าปี่ไว้ไม่ใช่น้อย
เลยเอา คุณครู
ใช่ใช่
ครูชื่นก็คือน้องครูแช่มพยาสนอ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะพ่อ ครูช่อ
อืม
พ่อครูชาติสุนทรวาทิน สุดยอดศิลปิน
ก็เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงได้ว่าอันนี้มีหลักฐานนะครับมีรูปภาพเนี่ยนักดนตรีเนี่ยเป่าปี่อยู่ที่ระเบียงคด
ครับ ระเบียงคด
ขององค์พระมณฑปนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยเดือน3เดือน4เนี่ยก็ยังมีปี่พาทย์ แต่มันเปลี่ยนไปแล้ว
มันเปลี่ยนไปอย่าง
ลักษณะของการบรรเลงไม่ใช่ถวายเป็นพุทธบูชาแล้วเป็นการประมูล เหมือนอย่างสมมุติว่าผมเนี่ยผมไปประมูลงานนี้15วันแล้วก็ รับไปเป็นลักษณะแบบนั้น
ใช่
อ๋อประมาณเดือน3เดือน 4
เดือน 3ครับเดือน3 15วัน
ครับแล้วของวังนารายณ์เราเดือนอะไรนะครับ
งานพระบาท
วังนารายณ์นี่จะมีงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ในช่วงประมาณเดือนกุมภา
เดือนกุมภาวันที่ 16เป็นต้นไปหรือก่อนหน้านี้
อ่า กุมภานี้เดี๋ยวเราลองติดตามดู
ก็จะอยู่ในช่วงที่วันพระราชสมภพของสมเด็จพระนารายณ์
ช่วงนี้ พระนารายณ์
อ่าเดี๋ยวลองไปติดตามดูนะครับมีอะไรให้คุยอีกเยอะ
ครับผม
ใช่
เลย
ได้ครับ
เยอะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานะครับผมที่เวทีกลางของเราวันนี้มีการประชันปี่พาทย์
ก้าวเข้ามา ฮะ
ประชันปี่พาทย์
เขาประชันทำไมกัน
อ้าว เขาประชันปี่พาทย์กันสมัยโบราณเนี่ยก็วงดนตรีปี่พาทย์เนี่ยรับใช้สังคมนะครับก็เกิดการประชันขันแข่งกันนะครับวันนี้นะครับอาจารย์เอเราจะย้อนรอยเมื่อ150ปีที่แล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับ กันนั้นเลย
ใช่ครับผม
โอ้โห
เป็นการเชื่อมโยงระหว่าง วงดนตรีปี่พาทย์ประจำวังจันทร์
ครูไก่มาแล้ว
ซึ่งการประชันในครั้งนี้เนี่ยเราเป็นการประชันสาธิตในรูปแบบโบราณนะครับว่ากันด้วยกระบวนการของการประชันเพลงตามรูปแบบของดุริยางคศิลป์ของเรา
ครับ ใช่ ครับ
ซึ่ง วันนี้เนี่ยโค้งสุดท้ายได้มาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะถามวงตั้งว่า เตรียมเดี่ยว คำถามแรกนะ
อะไรมา
เครื่องมืออะไรก่อน
อ่ะ
อาจารย์เกรียงไกรครับเตรียมเดี่ยวเครื่องดนตรีเครื่องมืออะไรครับ
ระนาดเอกครับ
เอาละสิระนาดเอก
ครูไก่ว่าไง
ก็ต้องตอบด้วยระนาดเอกครับ
วงตั้งบอกว่าเดี่ยวเครื่องมือระนาดเอกซึ่งเป็นเอกของวง
ถูกต้อง
อาจารย์ไก่ก็ตอบสวนทันทีไม่ต้องคิดเลย
ระนาดเอกเช่นเดียวกัน
เอาละครับท่านผู้ชม รางชนรางวันนี้ ขอเสียงปรบมือนะครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับผม
ขอบคุณ นักดนตรีทุกคนที่มีความสามารถในการบรรเลงวันนี้ขอคุณครูจงรักษาให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม